ห้า สิ่งที่คนเป็นเกาต์ควรเลี่ยง
Wow!
ข้อที่หนึ่งควรงดและควรหลีกเลี่ยง สุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เพราะจะทำให้กรดยูริกในเลือดสูง และลดกระบวนการเผาผลาญกรดยูริกออกจากร่างกายได้น้อยลงค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มที่มีไขมันสูงนะคะ เช่นอาหารทอด อาหารผัดที่ใช้น้ำมันมากๆนะคะ และก็เนื้อสัตว์ติดมัน เพราะอาหารที่มีไขมันสูงจะไปลดการขับกรดยูริกออกจากร่างกายได้น้อยลงค่ะ ที่สามนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นโรคเก๊าท์ข้อที่สามควรลดอาหารที่มีสารพิวรีนสูงนะคะ อันก่อให้เกิดกรดยูริกไปสะสมในเลือดนะคะ อาหารที่มีพิวรีนสูงก็คือเนื้อไก่ ยอดผัก อาหารทะเลนะคะ และเครื่องในสัตว์ อาหารพวกนี้มีสารพิวรีนสูง ถ้าทานเข้าไปมากๆ ใครที่เป็นโรคเก๊าท์ทานเข้าไปมากๆ ก็จะทำให้โรคเก๊าท์กำเริบ และมีอาการปวดบวมอักเสบได้ค่ะ
Wow!
ข้อสี่นะคะสำหรับคนที่เป็นโรคเก๊าท์ควรเลี่ยงนะคะ ไม่ควรรับประทานน้ำหวาน หรืออาหารที่มีส่วนผสมของน้ำตาลฟรุกโตส เพราะน้ำตาลฟรุกโตสจะทำให้กรดยูริกในเลือดสูงได้ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ควรจะดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย วันละ แปดถึงสิบ แก้วนะคะ เพราะการดื่มน้ำมากๆ ช่วยขับกรดยูริกออกมาทางปัสสาวะนะคะ และไม่ทำให้กรดยูริกไปตกค้างในระบบทางเดินปัสสาวะที่ที่จะก่อให้เกิดเป็นโรคนิ่วในไตได้ค่ะนะคะง่ายๆนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคเก๊าท์หรือว่าคนที่ยังไม่เป็นก็ไม่ควรเสี่ยงนะคะ คนที่ไม่เป็นก็มีโอกาสที่จะเป็นได้โรคเก๊าท์เพราะทานอาหารที่มีสารพิวรีนเข้าไปสะสมในร่างกายเยอะๆนะคะสำหรับใครที่เป็นก็ควรจะดูแลตัวเองนะคะ โรคเก๊าท์เป็นแล้วปวดทรมานมากนะคะ วันนี้เจี๊ยบก็มีสาระดีๆนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันกันไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
Wow!